ไปบอกอยากลองมากกราบแล้วว่ะเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
ลุกขึ้นลูกแม่ลุกขึ้น
ผมพาลูกมาเดินเล่นครับวุ่นวายมาก
ไม่ได้วุ่นวายนะคะป๊าป๊า
ดูหกดูหกอร่อยมากเลยอ่ะ
ขอบคุณค่ะ ไป
ไปกันต่อครับเฮ้ยไปหมอกไปหมอกห้ามรับของคนแปลกหน้านะครับคืนเข้าไปคืนเข้าไปลูก
พี่ของใจดี ขอบคุณค่ะ
เอาอะไรไปแม่
ชอบกินใส่ไหม
หวานลูกหนูจะกินหรอไม่ค่อยมีประโยชน์เท่าไหร่อะลูก
หนูอยากลอง
อ่ะโอ้โหไปหมอกกราบแล้วว่ะไปบอกอยากลองมากกราบแล้วว่ะเฮ้ยพอแล้วพอแล้ว
ลุกขึ้นลูกแม่ลุกขึ้น
โอเคโอเคโอเคอันนี้หนึ่งอันนะแบ่งกันกินนะโอเคไหม
อยากกินสายไหมอะแล้วพ่อไม่ให้กินก้มกราบอะมันอยากขนาดนั้นเลยเหรอลูก
อันไหนหกสิบฮะ อยากกินมาก ผมยอมเลยลูกผมอยากกินมากขนาดก้มกราบกลางห้างอ่ะมันหมอเสียอะไร
ค่ะ
สม
น้ำตาล
น้ำตาลนั่นน่ะสิแล้วมันอร่อยไหมคะ
อร่อย
น้ำตาล เฮ้ยไปหมอกเป็นไรอ่ะ
พี่บอกแล้วว่าให้ค่อยกินทุกคนบอกแล้วก็ยังไม่เชื่อเห็นไหมเป็นอย่างนี้เลย
ไปต่อกันครับ
พี่กินด้วยได้ไหมจะได้หมดเร็วๆ
เออโหป้อนเจเจด้วยอ่ะน่ารักว่าเขาอยากกินนะแต่เขาไม่แย่งน้องแต่เขาใช้วิธีพูดว่าให้พี่ช่วยกินไหมจะได้หมดเร็วๆ
ไม่หล่อเลย เดี๋ยวมันเหนียว เดี๋ยวมันเหนียวต้องให้พี่กินเห็นไหมน่ะ
ใช้วิธีบอกน้องว่าเดี๋ยวเปื้อนชุดแล้วไม่หล่อคิดได้ไงผมยังคิดไม่ได้เลยเอามาจากมาม่า
เขาก็จะมามาเอาวิธีแบบเนี้ย
การปั้นแต่งคำพูดเอามาจากเธอแหละได้จากใครอุ้ยทำอะไรลูก
ทำอะไรปุยเม่ทำอะไรคะ
กับป๊าป๊า
กราบทำไม
ทำทำไมคะนี่ให้หนูกินสายไหมเหรอ
ใช่
แค่นี้นะไม่ต้องขนาดหรอกในห้างลูกไปกราบที่บ้านก็ได้
เดี๋ยวเราไปกลับที่บ้านนะคะ โอเคไหมคะ
กราบที่บ้านลูก
อ่า
นี่มันสกปรกพื้นมันสกปรก
สกปรกเอ็นดูอ่ะ